สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Oraphan Rodchan เลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ วันนี้หนูจะนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันเรื่องการพออยู่พอกินค่ะ วันนี้นะคะหนูจะพาไปเก็บพืชผักสวนครัวที่มีอยู่ในบ้านหนูค่ะ เป็นสวนของคุณยายของหนูเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
มีทุกอย่าง
ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินไปที่สวนไปเก็บผักค่ะ
อยู่ตรงนี้
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บถั่วไปทำผัดกะเพรากันค่ะ เราเดินตามมา นี่ค่ะ แล้วก็ได้ถั่วแล้ว
นะคะแล้วก็จะมาเก็บใบกะเพรากับพริกกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเก็บใบกะเพรากันนะคะ จะทำเป็นปุ๋ยนะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวจะเก็บพริกกัน
อืมมา นี่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยดก
เห็นไหมดูในกล้องเห็นไหม
เห็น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  อืม
ไม่ใช่หนูจะทำดูกล้องไงให้มันแบบ
เออมันเห็นแล้ว
เห็นไหม
อืม
ก็ได้แล้วนะคะ อุปกรณ์ทำผัดกะเพราเราเย็นดี จะเด็ดใบกะเพรากันนะคะ อันนี้นะคะเราก็ล้างถั่วแล้วเราก็จะมาหั่นกันนะคะ
ใส่กระเทียมก่อนนะคะ แล้วต่อไปนะคะ แล้วก็เอาพริกที่เราเด็ดมาจากสวนเอามาใส่ แล้วก็มาตำนะคะ
แล้วก็ใส่ถั่วที่เรา
นี่นะคะก็คือผัดกะเพราของเรา